นกตัวที่เหนียวเหนียวเสร็จเราได้แบบง่ายดายนะครับต้องใช้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาเยี่ยมคุณลุงครับ คุณลุง อยู่บ้านใกล้กันอยู่คนละตำบลนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ
ครับก็ มาวันนี้นี่คือปรมาจารย์นะครับนกเหนียวกับนกต่อยาก หา ที่ ต่อไปตรงไหนวันไหนก็ไม่ได้สักทีนะครับ มาดูแล้วก็หนีมาดูแล้วก็หนีมีวิธีครับ สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้นะครับเล่นนกมาตั้งแต่หัวเท่านี้ <laughs> แก วิเคราะห์ได้หมดนะครับว่ามาจากไหนเอาแบบไหนเนี่ยต่อสายต่อโดยตรงนะครับอันนี้คืออาจารย์เลยว่าสายต่อโดยตรงตอนนี้ก็ ไม่ได้มาหาแกนานแล้วครับด้วยภารกิจการงานไปมาหากันลำบากไกลหน่อยนะครับน้ำท่วมมั่ง ก็ มาหากันก็มาคุยเรื่องนกนะครับสายนกก็คือจะถามแกว่า นก ที่เอายากๆนะครับนกเหนียวเหนียวมีวิธียังไงที่จะ เอามันแบบง่ายๆโดยใช้พะเนียดโดยใช้นกต่อไม่ใช่เอากาวไปแทงนะครับ เอานกไปต่อเลยแกทำแบบไหน จะถามแกดูว่าเราจะควรจะฟัง แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันใช่เป็นความจริงหรือเปล่านะครับอ่ะลุงครับ นก ที่ เหนียวเหนียวที่เขาว่าเอายากๆนี่เราควรทำแบบไหน ที่จะให้ได้มาเลี้ยงให้มันถูกใจเรา
ดักไปต่อหรือ
ครับไปต่อ
ไปกลางวันเราไม่ต้องไปก็ยุ่งกับมัน
กลางวัน
ตอนเย็นเย็น5 โมงเย็นเราก็ไป ดูที่นอนมันนอนต้นไหนมันอยู่ยังไงตอนมันเข้านอน
ครับ
เราก็พะเนียดไปยองไว้ใกล้ๆคอนมันนอน
ครับ
เข้าไปมันก็เหยียบ
ครับ
เขาก็ทำกันอย่างนั้นก็ได้กันทุกคน
ทำกันได้กันทุกคนเหนียวเหนียวนี่ก็มึงไม่เหนียวแล้วทีนี้กาวแห้งเลยใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
นี่คือวิธีนะครับเดี๋ยวแกพูดเสียงไม่ดังเหมือนจักรพงศ์ครับผมจะ เล่าให้ฟังว่าแกบอกว่างี้ถ้าใครไปเจอนกเหนียวเหนียวตัวที่ถูกอกถูกใจฟังแล้วดีมีคารมหรือเป็นหลิวตันหรือเป็นสามกุกอะไรต่างๆนะครับเหนียวเอาไม่ได้ ให้ไปดู นะครับ ที่มันนอนอย่าไปยุ่งกับมันไปแล้วเดี๋ยวให้ไปซุ่มดูตรงที่มันนอนอยู่ตรงไหนคอนไหน เราอย่าไปวันนั้นไปเห็นแล้วอย่าไปทำอะไรมันกลับบ้านเลย พอวันหลังมานะครับพอวันหลังมา เราอย่า ไปทำอะไรเลยแถวนั้นก็คือเอาพะเนียดกับนกเรานี่แหละใส่ด้วยกันไปแขวนเลยก่อนนกที่จะเข้ามานอน นะครับก่อนนกตัวนั้นจะเข้ามา มันนอนที่เดิมครับนกพวกนี้จะนอนที่เดิมนกเขาถ้าคนไม่ไปทำอะไรของมันเพพังหมดนะครับก็คือมานอนคอนเดิมเราก็เอา พะเนียด ไปแขวน พาดตรงใกล้คอนที่มันนอน แล้วมันเราก็ต้องนึกถึงนะครับว่า ใครวะ มาใกล้ที่นอนกูแท้ ยังใน บ้านเราเนาะเราอยู่บ้านเราเนี่ยเฮ้ยห่าเอ้ยมึงมานั่ง
อ่า
อะไรอยู่หัวนอนกูนี่วะมึงหยามเกินไปซะแล้วถ้าไม่ใช่ขโมยก็มาหลอยเมียเราละ <laughs> ต้องจัดมันก่อนนะครับเพราะว่ามันคูมันจะตีครับมันก็ต้องโดดมันไม่ได้ ตั้งว่ามึงใหม่ปะ
อืม อืม
มึงมีพะเนียดหรือไม่ใช่มันไม่เคยเพราะว่า ตรงที่พะเนียดนี่ ตรงที่บ้านมันนี่ไม่เคยมีพะเนียดไปแขวนสักทีนั่นแหละมาโอ้โหฮะด้วยความโมโหโดดเลยนี่แหละครับคือเหตุผลที่จะทำให้ นก ตัวที่เหนียวเหนียวเสร็จเราได้แบบง่ายดายนะครับต้องใช้ ความเพียรซะหน่อยไปดู ตรงที่มานอนนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์ไม่ว่าจะเป็นทราบเป็นพะเนียดดินดำข้าวคัดหรือว่านกเขา นกต่อนกฝึกต่ออยากได้นกยังไงก็ทักมาหาจักรพงศ์ได้เลยจักรพงศ์จะจัดให้ตาม คำขอแล้วก็เอาให้ตรงสเปคถ้าไม่ตรงสเปคก็ ไม่ต้องเอาไปนะครับตรงสเปคก็ต้องเข้าใจด้วยบางท่านได้ไปแล้วก็จะให้ถูกอกถูกใจท่านเลยมันไม่ใช่นะครับนกลูกเราก็ยังพูดยากเลย นกนี่มันไม่ใช่ว่า พูดกันรู้เรื่องนะครับบางทีบางวันก็ อาจจะท้องเสียหรืออาจจะถ่ายขนผลัดขนก็เป็นไปได้มันก็ไม่ขัน วันนี้เอาดีๆอยู่เนี่ยวันนี้ย้ายไปพรุ่งนี้ไปย้ายไปตรงนั้น ก็ ไม่ขันก็มีนะครับก็ อย่างว่าแหละครับ มัน ไม่รู้ใจกันขนาดนั้น เขาเป็นสัตว์เราเป็นคนเราก็ไม่สามารถที่จะ คิด แทนเขาได้ว่ากูจะขันวันนี้กูจะขันวันนี้ก็อย่างนั้นครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะครับ แฟนเพจ Facebook กด Subscribe แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube อย่าลืมกดติดตาม YouTube ด้วยนะครับ YouTube แฟนเพจแล้วก็ ถ้าอยากได้นกก็คือทักไลน์มา ทักไลน์มาในเบอร์ 0951629562 ครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสาน พี่น้องชาว ต่างประเทศที่มาอยู่ในไทย อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ คุยมานานพอสมควรครับ วันนี้ก็คือสรุปว่า นกที่เหนียวเหนียวใช้วิธีนี้ครับ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลบุกบ้านเลยนะครับ ได้แน่นอนครับจวดๆครับ สวัสดีครับ